สวัสดีครับทุกท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดยั้งครับท่านโดยสถานการณ์วันนี้มีหลายต่อหลายประเด็นนะครับท่านผู้ชมรวมถึงตอนนี้ครับท่านได้มีการประกาศตามหาอย่างเร่งด่วนกันเลยทีเดียวนะเนี่ยถามประกาศตามหาอะไรจ้ะเนี่ยประกาศตามหาแกนนำม็อบนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่แกนนำต่างๆนานานะครับท่านผู้ชมได้ออกมาคุยโวโตลั่นนะเนี่ยเฮ้ยประชากรทั้งหลายอะไรเกิดอะไรขึ้นจ้ามึงประกาศอะไรจ้ะเนี่ยเฮ้ยให้มาร่วมชุมนุมกับม็อบคปทม็อบต่างๆนานานะครับท่านผู้ชมมากันอย่างเร่งด่วนกันเลยทีเดียวนะเนี่ยเราจะชุมนุมหน้าทำเนียบทุกวันอังคารวันนี้เกิดอะไรขึ้นจ้าโอ้ยประชาชนกองทัพทำหรือเปล่าไม่รู้นะครับท่านผู้ชมหลังจากตอนนี้ครับท่านเริ่มออกมานะเนี่ยโหยหานะครับท่านผู้ชมถามโหยหาความรักความเมตตาหรือเปล่าบอกยังไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมบอกว่าเนี่ยเฮ้ยไอ้พวกแกนนำม็อบวันอังคารทั้งหลายที่บอกว่าจะมาจัดม็อบทุกวันอังคารอะไรประมาณนี้ตอนนี้มันหดหัวอยู่ที่ไหนนะครับท่านผู้ชมด้วยความที่ผมนั้นเนี่ยเป็นห่วงเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะครับท่านสายข่าวของผมนะครับท่านผู้ชมซึ่งแฝงตัวอยู่ในม็อบโคมันยองอะไรประมาณนี้ส่งข่าวเรื่องนี้มานะครับท่านตอนแรกผมก็ว่าเฮ้ยเป็นไปไม่ได้หรอกนะเนี่ยเรื่องอะไรจ้าเรื่องที่แกนนำมาจะหายนะครับท่านผู้ชมสักพักผมก็สอดแนมนะครับท่านเข้าไปเพจไอ้ม็อบส้นดินส้นมืออะไรประมาณนี้กดปั้ง enter เข้าไปเกิดอะไรขึ้นจ้าใจหายล่วงไปอยู่ตาตุ่มนะครับท่านเฮ้ยไลฟ์สดประมาณชั่วโมงกว่าแล้วนะครับท่านผู้ชมยาวเหลือเกินกันเลยทีเดียวเว้ยเฮ้ยคนกำลังดูครับข้างถามครับข้างที่ว่านี้เท่าไหร่จะเนี่ยยี่สิบเจ็ดคนนะครับท่านผู้ชมพอสักพักผมตกใจว่าเฮ้ยทำไมมันยี่สิบแปดคนแล้ววะเนี่ยเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าชิบหายนะเนี่ยไอตัวเราเองนี่หว่านะครับท่านผู้ชมหลังจากนั้นก็ต้องกด stop นะครับท่านผู้ชมกด pause ก่อนอะไรประมาณนี้เดี๋ยวจะเป็นการเฮ้ยสร้าง engagement นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไอคลิป YouTube Facebook อะไรประมาณนี้มันจะเข้าใจผิดเข้าใจผิดว่าอะไรจ้ะเนี่ยนึกว่าผมชอบคอนเทนต์แนวนี้นะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านแต่เดี๋ยวก่อนนะครับท่านผู้ชมวันนี้เขากลับมาอีกแล้วครับท่านสำหรับใครจะเนี่ยนายโสภณพรโชคชัยนะครับท่านผู้ชมหลังจากนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรครับท่านได้เกิดไอเดียสุดแสนบรรเจิดนะครับท่านผู้ชมในการที่จะดึงที่หลวงอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมมาสร้างบ้านนะเนี่ยบ้านอะไรเจ้าเนี่ยบ้านเพื่อคนไทยนะครับท่านผู้ชมเหตุการณ์ก็ไปได้ด้วยดีครับท่านประชากรตอบรับอย่างไม่หยุดยั้งส่งผลให้ช่วงแรกๆนั้นเว็บไซต์ถึงกับล่มกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมแล้วทีนี้เกิดอะไรขึ้นจ้านายโสภณพรโชคชัยครับท่านมันเป็นใครจ้าเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นอะไรสักอย่างทำอาชีพเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าอยู่เฉยๆไม่ว่างอืมไม่เป็นหรืออย่างไรนะครับท่านผู้ชมโผล่หัวกระบาลออกมาเฮ้ยโวยนะครับท่านผู้ชมนะคนไทยอย่าซื้อเด็ดขาดนะเนี่ยถามซื้ออะไรวะเนี่ยบ้านเพื่อคนไทยของพรรคเพื่อไทยนี่อย่าไปซื้อเด็ดขาดเราก็เอ้ยทำไมวะเนี่ยเหตุผลอะไรวะเลื่อนข่าวลงมาดูชี้เหตุเพราะว่าบาปจะหนักมากนะครับท่านผู้ชมทีนี้ผมอดรนทนไม่ได้เว้ยเฮ้ยเรื่องนี้กูต้องติดต่อยมบาลแล้วนะเนี่ยแผนกไหน ควบคุมกระทะทองแดงและต้นงิ้วนะครับท่านผู้ชมผมได้ติดต่อไปหายมบาลเฮ้ยยมบาลท่านว่างหรือไม่เอาว่างนะลงมาได้เลยลงกันไปคุยกัน สองสาม ชั่วโมงนะเนี่ยเนี่ยยมบาลจ๋าเนี่ยจะผิดไหมนะเนี่ยหลังจากนายโสภณพรโชคชัยออกมาประกาศโวยลั่นเฮ้ยไอ้ชาวบ้านทั้งหลายแหล่นะเนี่ยอย่าไปซื้อบ้านของเพื่อไทยเด็ดขาดไอ้บ้านเพื่อคนไทยอะไรประมาณนี้เอ้าทำไมเป็นแบบนั้นล่ะยมบาลสื่อสารกับผมนะเนี่ยผมก็บอกกลับไปว่ามันบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดซื้อบ้านเพื่อคนไทยแล้วจะเกิดอะไรขึ้นจ๊ะจะบาปหนักมากนะครับท่านผู้ชมทีนี้เกิดอะไรขึ้นจ๊ะยมบาลไม่เชื่อนะครับท่านผู้ชม ขอขออะไรจ๊ะเนี่ยขอดูหลักฐานนะครับท่านผู้ชมทีนี้ผมเปิดหลักฐานยมยมบาลก็เชื่อครับท่านเตือนอย่าซื้อบ้านเพื่อคนไทยมันบาปเกิดอะไรขึ้นต่อจ๊ะยมบาลก็ฝากผมนะครับท่านผู้ชมมาประชาสัมพันธ์ครับท่านผมก็ตอบรับคำอย่างรวดเร็วกันเลยทีเดียวประกาศประกาศถามอย่างไรจ๊ะเนี่ยซื้อได้เลยนะเนี่ยกี่ยูนิตก็ซื้อได้เว้ยเฮ้ยถ้าเกิดสมมติกดจองทันนะเนี่ยแล้วจะเกิดอะไรขึ้นมันจะบาปหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ไม่บาปนะครับท่านผู้ชมอาจจะได้บุญด้วยหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจทีนี้ผมก็มานั่งนึกอีกนะเนี่ยเฮ้ยแล้วถ้าเกิดสมมติประชากรบางส่วนนะเนี่ยเขาอยากจะบาปอะไรจะเนี่ยเขาไม่อยากจะขึ้นสวรรค์เขาอยากจะลงนรกอะไรประมาณนี้มันจะไปเสือกอะไรกับเขานะครับท่านผู้ชม มาแล้วจ้ารอบก่อนทัวร์ลงพังยับเยินคารูบ้านแล้วนะครับท่านบ้านเพื่อคนไทยอะไรวะเนี่ยบ้านเพื่อคนไทยอย่าไปซื้อเด็ดขาดโสภณเดือดนะครับท่านผู้ชมฝากคุณสมบัติอะไรประมาณนี้ดรโสภณเตือนอย่าไปซื้อเด็ดขาดกันเลยทีเดียวบ้านเพื่อคนไทยเพราะอะไรเจ้าเนี่ยมันบาปหนักมากนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าไปหนักหัวกระบาลมันหรือเปล่าก็ไม่อาจแน่ใจแต่วันนี้มันยังคงออกมาไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมส่งผลให้เรื่องที่ผมจะทำเป็นเมนหลักวันนี้เรื่องอะไรจ้าประกาศตามหาแกนนำม็อบนะครับท่านผู้ชมหายไปไหนเว้ยเฮ้ยประชากรทั้งหลายนะเนี่ยทั้งไอ้กลุ่มคปทนะครับท่านผู้ชมได้กลุ่มกองทัพธรรมครับท่านประกาศนะครับท่านผู้ชมตอนนี้นะครับท่านเสียงอ่อยเสียงหายกันเลยทีเดียวนะเนี่ยส่งนักร้องโกโรโกโสถามนักร้องโกโรโกโสคืออะไรวะเนี่ยคือนักร้องเพื่อชีวิตถามร้องเพลงเพื่อชีวิตหรือเปล่าอืมบอกไม่แน่ใจน่าจะเป็นเพื่อชีวิตตัวมันเองนะครับท่านผู้ชมแต่ละคนนะเนี่ยไม่รู้ว่าได้อาบน้ำอาบท่าบ้างหรือเปล่านะครับท่านเดี๋ยวก็จะมีนักร้องโกโลโกโสขึ้นไปนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ไอ้แกนนำล่ะจ้าที่ออกมาถือไม้อะไรประมาณนี้เป็นคนดังมีมากหรือไม่โอ้ยน้อยนะครับท่านผู้ชมควายเดินแถวแถวนั้นครับท่านถ้าเกิดพูดภาษาคนได้นะเนี่ยไปขึ้นเวทีก็ยังได้นะครับท่านผู้ชมไม่ประสบความสำเร็จครับท่านแต่ช่างกับมันไปก่อนนะครับท่านผู้ชมมาแล้วจ้าโดยตอนนี้เว้ยเฮ้ยแฟนคลับลิซ่าเดือดนะครับท่านผู้ชมรวมถึงตัวผมด้วยนะเนี่ยถามทำไมเจ้าเนี่ยผมก็เป็นแฟนคลับของลิซ่าแบ็คพิงค์ด้วยนะครับท่านผู้ชมหลังจากนายโสภณพรโชคชัยครับท่านรอบ รอบก่อนยังไม่เข็ดนะเนี่ยประชาชนทั้งหลายก็เตือนว่าเฮ้ยมึงเก็บปากไว้แตกหน้าหนาวดีกว่าดีกว่าอะไรจ้าดีกว่าออกมาเตือนชาวบ้านชาวช่องอย่าไปซื้อเด็ดขาดบ้านเพื่อคนไทยซื้อแล้วจะได้อะไรจ้าเนี่ยได้บาปหนักนะครับท่านผู้ชมดรโสภณครับท่านเดือดนะเนี่ยโวยลั่นว่าเฮ้ยทำไมลิซ่าทำแบบนี้เดือดซัดท่าเต้นลิซ่างานโคเชล่าอะไรประมาณนี้ไม่เหมาะสมควรจะทำอะไรจ้าควรจะออกมาสองไม่ใช่สองควรจะออกมาขอโทษสังคมอย่างเร่งด่วนกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมนายโสภณครับท่านพรโชคชัยนั้นเนี่ยนักอะไรวะเนี่ยเอ้ยนักบุญนักบาปหรือเปล่าไม่อาจบอกได้นะครับท่านผู้ชมกูก็งงดอกแรกกระแทกกลางกระบาลแล้วทีหนึ่งครับท่านซื้อบ้านคนไทยนะเนี่ยบ้านเพื่อคนไทยอย่าไปซื้อเด็ดขาดนะเนี่ยนโยบายนี้ของเพื่อไทยมันมีกุศโลบายแอบแฝง แฝงอะไรวะแฝงว่าซื้อแล้วจะบาปนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวท่านทั้งหลายจะไม่ได้ขึ้นสวรรค์อะไรประมาณนี้ส่วนผมครับท่านสวรรค์ไม่อยากขึ้นนะลงไปสอบถามยมบาลด้วยตัวเองยมบาลบอกซื้อได้อย่าไปฟังมันมากวันนี้ไม่กลัวทัวร์ลงครับท่านนายโสภณพรโชคชัยนะเนี่ยหลังจากเสลอออกมาเผยหน้าไม่หยุดยั้งอ้าปากเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับท่านผู้ชมแซะไปถึงลิซ่าแบ็คพิงค์นักประเมินธุรกิจอะไรวะเนี่ยนักประเมินมูลค่าทรัพย์สินส้นตีนส้นมืออะไรก็ช่างกับแม่มันไปก่อนเดือดซัดติงท่าเต้นลิซ่าลลิสามโนบาลในงานโคเชล่าชี้ไม่เหมาะสมอย่างรุนแรงกันเลยทีเดียวนะเนี่ยและลิซ่าควรจะออกมาขอโทษสังคมโดยด่วนนะครับท่านผู้ชมโดยที่ก็ต้องขออภัยด้วยเว้ยเฮ้ยถามสำหรับใครจ้าเพื่อนผมนะครับท่านผู้ชมมันก็มาแล้วเว้ยเฮ้ยส่งข่าวมาวันนี้ปัง enter ปุ๊บเข้ามา เปิดดูเฮ้ย ครั้งก่อนทีหนึ่งแล้วเว้ยเฮ้ยไอ้นี่ มันส่งข้อมูลมาบอกผมแล้วเนี่ยเฮ้ยนัดจะทำอย่างไรดีวะเนี่ยไอตอนนี้มันเริ่มออกมาดิสเครดิตเพื่อไทยแล้วถามใครวะโสภณพรโชคชัยมันบอกนั้นเนี่ยเตือนประชากรคนไทยพินดีนะครับท่านผู้ชมอย่าไปซื้อบ้านเพื่อคนไทยเด็ดขาดเพราะอะไรจ๊ะเนี่ยมันจะบาป enter กดเข้าไปไอ้ผมก็ด่ากับเพื่อนนะครับท่านผู้ชมมึงจะหวังอะไรวะเนี่ยหลอกล่อให้กูเสียท่าใช่หรือไม่ให้เผยแพร่ fake news หรือเปล่าสุดท้ายเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะชิบหายเรื่องจริงนะครับท่านผู้ชมก็ไลน์ไปหามันใหม่เฮ้ยกูขอโทษด้วยนะเว้ยนะเนี่ยผิดไปแล้วไม่นึกว่าจะมีคนโบลขนาดนี้ปั้ง enter เข้าไปเอ้ามาที่คมชัดลึกส่งเข้าประกวดครับท่านโสภณพรโชคอะไรวะเนี่ยไอ้นายโสภณนี้แล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับท่านเดือดท้าทัวร์จะมาลงก็มาลงได้เลยกลัวซะที่ไหนไม่เคยกลัวทัวร์ลงนะเนี่ยแจงลั่นครับท่านเหตุผลที่ไปซัดลิซ่าอะไรประมาณนี้ว่าเต้นไม่สวยเหมือนกับเต้นท่าสู่อะไรสักอย่างนึงนะครับท่านผู้ชมผมไม่สามารถที่จะพูดคำนี้ออกไปได้ครับท่านเพราะอะไรเจ้าเนี่ยเป็นแฟนคลับลิซ่ามาอย่างชั่วนาตาปีนะครับท่านผู้ชมนายโสภณโพสต์ใน เฟซบุ๊ก ของตัวมันเองลั่นว่าเนี่ยลิซ่าควรจะออกมาขอโทษสังคมและเลิกเต้นท่ามาหาอีกนะครับอะไรประมาณนี้โอ้ยไอ้ควาย ใช่ไหมวะ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่โอ้ยโทษโทษถอนคำพูดไอ้ควายไม่มีแต่เรื่องกลับไม่จบแค่นั้นหลังจากนายโสภณนะครับท่านผู้เตือนนั่นเนี่ยอย่าซื้อบ้านของเพื่อไทยบ้านเพื่อคนไทยเด็ดขาดเพราะอะไรจ๊ะเนี่ยมันให้เหตุผลว่ามันบาปออกมาตอบแบบไม่กลัวกระแสทัวร์ลงโพสต์ชี้แจงเต็มๆว่าผมนั่นเนี่ยไม่เคยกลัวทัวร์ลงนะเนี่ยทัวร์จะลงก็ให้มันรู้ไปสิเนี่ยให้มันรู้ไปว่าการวิจารณ์นะเนี่ยมันจะวิจารณ์ไม่ได้เลยหรืออย่าหวังแต่ใช้ ไอ โอ แล้วก็กฎหมู่มาอะไรจ๊ะเนี่ยมาใส่ร้ายแล้วก็ปิดปากคนอย่างมันนะครับท่านอะไรไม่ถูกไม่ต้องนะเนี่ยเราต้องกล้าที่จะเสียสละตัวเองเพื่ออะไรจะเนี่ยออกมาบอกสังคมแล้วก็ผมท้านะเนี่ยจะไปออกทีวีอะไรประมาณนี้ยังไม่กล้าไปเลยนะครับท่านผู้ชมอ๋อผมท้าไปออกทีวียังไม่กล้าไปเลยครับอะไรประมาณนี้ ก็หนักหน่วงพอแรงแล้วนะครับท่านผู้ชมทีนี้จะเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะไอ้ประชากรบางส่วนนะครับท่านผู้ชมก็บอกนะเนี่ยเฮ้ยไอ้นี่มันเป็นสลิมสุดท้ายเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะเอ้ยยังไม่สุดท้ายก่อนซะเว้ยเฮ้ยสักพักหนึ่งมาอีกแล้วเฮ้ยไอ้นี่มันเป็นแดงเอาสักพักอีกแล้วไอ้โสภณอะไรประมาณนี้มันเป็นส้มนะครับท่านผู้ชมมันเป็นเหลืองอะไรประมาณนี้อันนี้ต้องขอชี้แจงแถลงไขนะครับท่านผู้ชมทั้งส้มทั้งแดงครับท่านทั้งสลิมทั้งเสื้อเหลืองอะไรประมาณนี้อืมไม่ได้เกี่ยวกับมันนะครับท่านผู้ชมเรื่องนี้ผมต้องโผล่มาปกป้องครับท่านแม้ว่าเราจะต่างอุดมการณ์นะครับท่านผู้ชมแต่ผมเชื่อเหลือเกินกันเลยทีเดียวครับท่านทั้งสลิมทั้งส้มทั้งแดงทั้งอะไรต่างๆนานานะครับท่านผู้ชมไม่มีความคิดในแนวแปลกๆแบบนี้แน่นอนกันเลยทีเดียวก็ไม่ที่อับปีอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมเรื่องนี้ก็ช่างกับมันไปก่อนครับท่านส่วนตอนนี้นะเนี่ยหลังจากแกนนำม็อบวันอังคารครับท่านโผล่นัดนะเนี่ยเราจะมาเจอทุกวันอังคารนะเนี่ยวันอังคาร มาเจอที่ไหนเอ้ยเพ่นพ่านอยู่แถวแถวแถวหน้าทำเนียบนะครับท่านผู้ชมวันใดที่ประชาชนออกมามากล้นนะเนี่ยเราจะทำการอย่างนั้นเราจะทำการอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วมันมีเปอร์เซ็นต์ที่จะจุดติดไหมจ๊ะถ้าจุดติดมันจุดติดไปนานแล้วนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เกิดอะไรขึ้นต่อจ๊ะประกาศด่วนไว้เฮ้ยเดินเสียงตามสายไว้อย่างเร่งรีบนะครับท่านผู้ชมหัวหน้าม็อบวันอังคารเนี่ยเนี่ยมึงงานตะทานหายหัวไปไหนแล้วเป็นอย่างไรต่อบ้างจ๊ะอุ้ยผมก็นึกนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยมันจะต้องมีมาร์คพิทบูไม่ใช่เหรอวะเนี่ยนึกไปนึกมามาร์คพิทบูเข้าไปแค่ตีสองทีเองนะเนี่ยแต่ตัวหลักๆนะครับท่านผู้ชมท่านตู่นะครับท่านเดอะตู่จตุพรอะไรประมาณนี้ตอนนี้หายไปไหนเว้ยเฮ้ยเห็นวันนี้กดกดเข้าไปดูอีกแล้ว รายการเขามีไหมวะวันนี้เป็นอะไรบ้างจ๊ะกดเข้าไปดูเพจจตุพรวันนี้ประกาศงดครับท่านงดอะไรวะเนี่ยงดจัดรายการหนึ่งวันหลังจากรอบก่อนจตุพรกับเสรีพิสุทธิ์นะครับท่านผู้ชมดีใจกว่าใครเข้าเพื่อนกันเลยทีเดียวแน่ทักษิณชินวัตรนะเนี่ยหนีไปหนีทำไมวะเพราะว่าวันที่สามสิบจะติดคุกแล้วนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ติดหรือยังจ๊ะยังไม่ติดครับท่านส่วนตอนนี้มีอะไรกันอีกไหมจ้าแล้วก็หมอวรงค์นะครับท่านผู้ชม สนธิยานชื่อฤทัยในธรรมอันนี้มันเกี่ยวกับม็อบด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะครับท่านผู้ชมเอ้ยเห็นมีแต่ตัวที่ยืนระยะครับท่านหมอเขียวกล้าจนไม่กล้ารวยอะไรประมาณนี้แล้วก็ไอพิชิตชัยมงคลนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีแต่ที่รู้ๆครับท่าน add ไลน์ Nut View ช็อปสั่งซื้อสินค้าเข้ามาได้นะครับท่านผู้ชมโดยปลาอะไรวะเนี่ยลูกหยีฉาบลูกหยีกวนปลาเกล็ดขาวอบกรอบเม็ดมะม่วงหิมพานต์แซลมอนห้าร้อยกรัมสองร้อยสี่สิบบาทสองร้อยห้าสิบกรัมหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่าส่งสี่สิบบาทบริการเก็บปลายทางยังไม่มีทุเรียนทอดนะครับท่านผู้ชมหนึ่งร้อยกรัมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทปลากระพงทุบปลาเห็ดโคนทุบนะครับท่านผู้ชมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกรัมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทยังมีอีกมากมายหลายหลากแต่ไม่ได้กินมากกินหลากหลาย add ไลน์ Nut View ช็อปเข้ามาได้หรือสแกนเขียวๆตรงนี้นะครับท่านผู้ชมเข้าไปที่แอปพลิเคชัน ไลน์ครับท่านขอบคุณไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวรวมถึงทุกท่านที่สนับสนุนทาง คิว อาร์ Code ครับท่านและตอนนี้จะเป็นอย่างไรต่อจะเนี่ยโอ้ยก็โดนด่าอย่างอืมหนักหน่วงกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมสำหรับใครจะเนี่ยโสภณพรโชคชัยนั่นเนี่ยโวยลิซ่านั่นเนี่ยเต้นอะไรสักอย่างเหมือนกับเป็น มหานะครับท่านผู้ชมกูจะพูดตรงๆก็ไม่ได้เฮ้ยถามทำไมเจ้าเนี่ยผมไม่อยากจะใช้คำพูดที่มันอะไรวะเนี่ยสกอะไรวะสกปรกไม่เออใช่สกปรกปากนะครับท่านผู้ชมออกไปอะไรประมาณนี้เฮ้ยก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีแต่ที่แน่ๆตอนนี้ประชาธิปัตย์มันจะไปอย่างไรต่อนะครับท่านผู้ชมหลังจากนักข่าวครับท่านได้มีการประเมินนะเนี่ยโดยเฉพาะอาจารย์ธนพรศรียางกุลนักข่าวไปถามนี่อาจารย์จ้าอาจารย์ธนพรจ๋ามีอะไรจ้าถามมาเลยได้เอ้ยถามมาได้เลยนักข่าวตอนนี้ประชาธิปัตย์ถือว่าอะไรวะเนี่ยเข้าข่ายเข้าใกล้คำว่าสูญพันธุ์แล้วหรือไม่แกก็หัวเราะฮ่าฮ่าฮ่าหัวเราะทำไมวะอ๋อยังไม่จบอืมประชาธิปัตย์ยังไม่สูญพันธุ์นะเนี่ยแต่คนที่สูญพันธุ์ชื่อชวนหลีกภัยนะครับท่านผู้ชมสักพักผมก็ไปนั่งนึกเฮ้ยชวนหลีกภัยมันใกล้สูญพันธุ์ได้อย่างไรวะเนี่ยสุดท้ายเป็นอย่างไรบ้างจ้าเลือกตั้งซ่อมสสนครศรีธรรมราชนะครับท่านผู้ชมเป็นอย่างไรบ้างจ้าเนี่ยนายชินวรบุญเกียรติครับท่านสสพรรคไอ้อะไรวะเนี่ยผู้สมัครสสประชาธิปัตย์นะครับท่านผู้ชม ผู้ซึ่งชวนหลีกภัยครับท่านเดินทางนะครับท่านผู้ชมไปช่วยหาเสียงอะไรประมาณนี้เฮ้ยอะไรวะเนี่ยคืออะไรวะเพื่อไทยไม่ให้งบทำถนนนะเนี่ยพรรคนั้นไม่ดีพรรคนี้ไม่ดีพรรคเราดีมากนะเนี่ยไม่เคยซื้อเสียงสุดท้ายเป็นอะไรบ้างจ๊ะระดับนายชวนลงไปเองนะครับท่านผู้ชมอย่างต่ำมันก็ต้องได้คะแนนสักหมื่นสองหมื่นสามครับท่านหมื่นกว่ากว่านี้คือต้องแบบยืนพื้นนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างจ๊ะยับเยินนะครับท่านได้ประมาณ สี่พัน กว่าคะแนนอะไรประมาณนี้แล้วผมก็ไปสืบมานะเนี่ยเฮ้ยในประชาธิปัตย์มันเป็นอะไรกันวะเนี่ยทำไมมันขัดแย้งกันแบบนี้เฮ้ยแล้วก็สายสืบบอกออกมานะครับท่านผู้ชม โดยตอนแรกครับท่านเขาจะไม่ได้ส่งนายชินวรบุญเกียรตินะครับท่านผู้ชมจะส่งบิ๊กโอครับท่านซึ่งตอนนี้นะเนี่ยไปอยู่พรรคธรรมนัสแล้วก็ชนะพรรคอะไรวะประชาธิปัตย์ได้นะครับท่านผู้ชมตอนแรกเขาจะส่งคนคนนี้ลงนะครับท่านผู้ชมน่าจะนำเสนอโดยนายชัยชนะเดชเดโชสุดท้ายเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะรู้สึกว่าสายนายชวนหลีกภัยไม่ยอมเว้ยเฮ้ยจะต้องเอาชินวรบุญเกียรติอะไรประมาณนี้สุดท้ายน่าจะมีการหารือกันในประชาธิปัตย์นะครับท่านผู้ชมสำหรับกลุ่มหัวหน้าพรรคชุดใหม่ครับท่านซึ่งชุดนี้นะเนี่ยไม่ได้อะไรวะไม่ถูกกับชวนหลีกภัยนะครับท่านเฮ้ยรอบนี้เราปล่อยฟรีสไตล์ไปเลยเว้ยเฮ้ยรู้อยู่แล้วว่าแพ้แน่นอนอืมปล่อยฟรียังไงวะเนี่ยให้ชวนหลีกภัยมาเดินหาเสียงให้เต็มที่เลยนะเนี่ยแล้วมันจะได้รู้ซึ้งถึงคำว่าอะไรวะเนี่ยโอ้ยคางเหลืองนะแกท่านผู้ชมชวนหลีกภัยตอนนี้เขายังนึกอยู่นะครับท่านนึกว่าอะไรจ้ะเนี่ยนึกว่ากระแสเรตติ้งของตัวเขาเองนั้นยังดีนะครับท่าน เป็นอย่างไรต่อเจ้าเนี่ยผลการเลือกตั้งออกมานะครับท่านผู้ชมถ้าเป็นผมนะเนี่ยคงจะต้องเฮ้ยหัวซุกหัวซุนแล้วนะครับท่านผู้ชมถามหัวซุกหัวซุนทำไมวะเนี่ยมันอับอายขายขี้หน้านะครับท่านผู้ชมระดับนายหัวชวนนะเนี่ยพรรคประชาชนได้ หกพัน กว่าคะแนนได้อันดับสามประชาธิปัตย์เหรอจ๊ะ สี่พัน กว่าคะแนนนะครับท่านผู้ชมทีนี้ชวนหลีกภัยตาสว่างไล่แล้วนะครับท่านเรื่องอะไรจ๊ะเนี่ยการเมืองมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับท่านผู้ชมโดยชวนหลีกภัยก็ยังออกมายืนยันว่าเฮ้ยหลังจากพ่ายแพ้ยับเยินแบบที่ไม่เคยเอออะไรวะอืมแบบที่น่าอับอายขายขี้หน้าที่สุดในชีวิตตั้งแต่เกิดมาหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นักข่าวเดินไปละเดินไปละถามเดินไปไหนเจ้าเนี่ยเฮ้ยนายชวน ปังสอบสัมภาษณ์ชวนหลีกภัยนั้นเนี่ยขอสอบถามหน่อยได้ไหมขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมได้ครับแต่อย่าใช้เวลามากนักนะเพราะผมยังไม่รับรายงานเลยช่างมึงสิวะเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นต่อจ้านักข่าวก็ถามชวนหลีกภัยเป็นอย่างไรบ้างจ้าเนี่ยตอนนี้นะเนี่ยท่านสิ้นมนต์ขลังไปแล้วใช่ไหมชวนหลีกภัยบอกมานะครับท่านผู้ชมแทบไม่อยากเชื่อหูเลยครับท่าน ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่จริงไม่จริงอะไรเว้ยเฮ้ยไม่ใช่ไม่จริงเรื่องอะไรวะเนี่ยชวนหลีกภัยเดือดลั่นครับท่านยืนยันนั้นเนี่ยกระแสตัวเองดีมากนะครับท่านผู้ชมคำว่าสิ้นมนต์ขลังยังไม่มีเอ้าแล้วทำไมมึงแพ้ล่ะวะเนี่ยเราเราแพ้เพราะว่าอำนาจเงินนะครับท่านผู้ชมเพราะอะไรเจ้าเนี่ยมีการซื้อเสียงหนักมากนะครับท่านผู้ชมในการเลือกตั้งนครเลือกตั้งซ่อมนครศรีธรรมราชอะไรประมาณนี้โดยถ้าเกิดสมมุติอะไรวะเนี่ยการออกมาพูดแบบนี้มันเหมือนกับว่าการเป็นการดูถูกชาวบ้านหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับท่านมันอาจจะเป็นการเหมารวมนะเนี่ยพรรคเราที่ได้มา สี่พัน คะแนนเป็นเสียงบริสุทธิ์นะครับท่านผู้ชมเอ้าแล้วคนอื่นล่ะจ๊ะเนี่ยได้ สามหมื่น สี่หมื่น กว่าอันนั้นอาจจะไม่บริสุทธิ์เพราะอะไรจ๊ะเนี่ยเนี่ยมันมีการซื้อเสียงมากนะครับท่านผู้ชมควบคู่กับช่อพนิกาครับท่านออกมาประกาศยอมรับชะตากรรมยอมรับความพ่ายแพ้แต่ไม่แล้วแต่อะไรวะ แต่ว่ามีการซื้อเสียงหนักมากอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมเรื่องนี้จะไปยังไงต่อนั้นก็สุดแท้แต่ครับท่านแต่วันนี้มาอีกแล้วครับท่านนางเจี๊ยบอมรรัตน์นะครับท่านผู้ชมหลังจากประกาศคุยโวโตลั่นครับท่านน้ำอะไรวะเนี่ยนางเจี๊ยบประกาศว่าเฮ้ยถ้าเกิดสมมติพรรคประชาชนนั้นเนี่ยแพ้ในการเลือกตั้งสทนะครับท่านผู้ชมที่จะเกิดขึ้นในวัยๆนี้คนที่พรรคส่งทั้งสามเขตนะเนี่ยถ้าเกิดแพ้นะครับท่านเจี๊ยบอมรรัตน์ประกาศนะครับท่านผู้ชมจะต้องยุติบทบาททางการเมืองอย่างสิ้นเชิงกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมจะไม่เล่นการเมืองอีกแล้วผมก็นึกไปถึงสุเทพเทือกสุบรรณนะครับท่าน อาตมาเลิกเล่นการเมืองแล้วทั้งเดิมสุดท้ายเป็นอย่างไรก็ว่ากันไปนะครับท่านผู้ชมวันนี้เกิดอะไรขึ้นจ๊ะโอ้ยคอเซ็นเตอร์ถอยไปครับท่านเพราะอันนี้เป็นแก๊งเคมเซ็นเตอร์นะครับท่านผู้ชมมาอีกแล้วเว้ยเฮ้ยทุกคนคะแก๊งแคมเซ็นเตอร์ทำงานอีกแล้วค่ะรอบนี้แคมเอ้ยไม่ใช่แคมเคมแบบ advance กันเลยทีเดียวเคมข้างจังหวัดนะเนี่ยป้าเจี๊ยบปราศรัยหาเสียงที่นครปฐมบ้านมันเองนะเนี่ยตอนหนึ่งว่าดูจังหวัดลำพูนให้ซะดีๆนะเนี่ยชาวบ้านทั้งหลายจังหวัดลำพูนชนะอบจแค่ สองถึงสาม เดือนเขานะเนี่ยมีรถไฟฟ้า อี วี ใช้รับส่งนักเรียนแล้วถ้าเกิดลำพูนทำได้นครปฐมก็จะต้องทำได้ใช่ไม่ใช่เฮ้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 ถามใครเฮเฮียเลยนักหนาวะเนี่ยอืมกองเชียร์พรรคเขานะครับท่านผู้ชมเฮเข้าไปครับท่านสุดท้ายเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะให้เราก็ไปขุดมานะครับท่านผู้ชมจากพรรคส้มโกหกอะไรมาอีกแล้วความจริงก็คือรถไฟรับส่งรถอะไรวะเนี่ยรถไฟฟ้ารับส่งนักเรียนของจังหวัดลำพูนนั่นน่ะเนี่ยเป็นผลงานของนายกอบจแล้วก็อบจชุดเก่าตามที่หนูเคยแหกนายกเฮงไปก่อนหน้านี้ไงคะอะไรประมาณนี้เคม advance ครับท่านเคมแบบ ตะบี้ตะบันเคมแบบข้ามข้ามจังหวัดเจี๊ยบอมรรัตน์ครับท่านเสลอนะเนี่ยคุยโมชาวนครปฐมลำพูนมีรถไฟฟ้ารับนักเรียนใช้แต่ไม่บอกว่าเป็นผลงานของอบจชุดก่อนนะครับท่านผู้ชมทีนี้ชิบหายอีกแล้วครับท่าน โอ้ยแล้วก็มีออกมาเป็นคลิปเสียงเลยนะครับท่านผู้ชมแล้วทีนี้เป็นอย่างไรต่อบ้างจ๊ะเนี่ยเชื่อนะครับท่านอันนี้ผมเชื่อของผมเองนะครับท่านเฮ้ยเออว่าเฮ้ยได้ยินนะเนี่ยแกนนำพรรคประชาชนออกมาบอกหรือเปล่าวะเนี่ยขอเธอไว้ให้เราชนะสักจังหวัดนะครับท่าน เฮ้ยเราก็มานั่งนึก เฮ้ยชนะสักจังหวัดไม่ได้สิเว้ยมันต้องชนะหลายจังหวัดนะเนี่ยเพราะอะไรจ๊ะเนี่ยกระแสมาดีนะครับท่านผู้ชมอย่างไม่หยุดยั้งเห็นไหมเนี่ยโพลออกมาพรรคประชาชนกระแสแรงอย่างต่อเนื่องนะเนี่ยเท้งณัฐพงษ์หวังเท้งแท่งถึงแล้วเนี่ยคะแนนนำอิงอย่างไม่ติดฝุ่นนะครับท่านผู้ชมสวนทางกับการเลือกตั้งแพ้ยับเยิน หกพัน คะแนนแล้วแบบนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปจ้ะเนี่ยเจี๊ยบอมรรัตน์จะต้องเลิกเล่นการเมืองตลอดชีวิตจริงไหมวะเนี่ยก็น่าจะเกิดขึ้นได้นะครับท่านผู้ชม เอ้ย โอ้ยไปไม่ถูกกันเลยทีเดียวเอาอีกแล้วเว้ยเฮ้ยเจออีกอันหนึ่งแล้วชาวเชียงรายร้องเพจมาครับท่านระหว่างการหาเสียงนายกเทศมนตรีนครเชียงรายจังหวัดเชียงรายนั้นบอสเท้งครับท่านหม่องเท้งเท่งถึงแล้วเนี่ยหัวหน้าพรรคส้มได้กล่าวลอยๆอ้างว่าเชียงรายเป็นเมืองที่ตายแล้วเอาอีกแล้วเว้ยเฮ้ย เชียงรายเป็นเมืองที่ตายแล้วเป็นเมืองที่ไม่มีอนาคตที่ดีพอให้กับลูกหลานแนะนำให้มาเลือกพรรคมันอะไรก็ว่ากันไปนะครับท่านผู้ชมโอ้ยกูก็งงไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านส่วนเรื่องหนึ่งต้องจับตามองลั่นกองรบจตุพรลั่นกองรบนะครับท่านผู้ชมชุมนุมไล่รัฐบาลทุกวันอังคารตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างจ๊ะไม่รู้หายไปไหนแล้วนะครับท่านผู้ชม วันนี้ก็งดจัดรายการด้วยครับท่านนี่เฮ้ยอะไรวะเนี่ยกองทัพธรรมทั้งหลายแหล่นะครับท่านผู้ชมลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายายที่อยู่ในม็อบนะเนี่ยประกาศตามหาตามหาอะไรจะเนี่ยไอ้แกนนำม็อบมึงอย่าเพิ่งทิ้งประชาชนว่าเฮ้ยกลับมาก่อนเฮ้ยเห็นกระแสม็อบไม่ดีม็อบมาเท่ากับพีคนมีไม่ถึงร้อยนะครับท่านผู้ชมคนน้อยยิ่งกว่าคนคอยรถเมล์ เอ้ยไอ้นุกเขา มีอะไรไอ้ควางคอก ดูคนมันน้อยทำไงดีวะ โถก็เราก็รีบกลับบ้านก่อนสิเว้ยควายมันถามมันโง่ๆไปนี้ได้อย่างไรวะเนี่ยอย่าไปปรากฏหัวกระบาลให้คนเห็นเอ้า แล้วเราไม่สู้แล้วเหรอเดี๋ยวร้อยคนมาเยอะก่อนในเวรค่อยสู้เดี๋ยวมันก็โดนถมถุยอีกมีหรือเปล่าไม่มีนะครับท่านผู้ชมอันนี้เป็นเรื่องสมมุติที่แต่งขึ้นจริงก็มากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวรวมถึงบ้านเพื่อคนไทยไปซื้อกันได้ไม่มีการบาปนะครับท่านยมบาล confirm มาด้วยตัวเองกันเลยทีเดียวนะเนี่ยแนะนำให้ผมออกมาชี้แจงแถลงไขส่วนนายโสภณพรโชคชัยออกมาเดือดซัดลิซ่าและลิสามโนบาลนะครับท่านผู้ชมต้องออกมาขอโทษสังคมอย่างเร่งด่วนกันเลยทีเดียวนะเนี่ยในการเต้นอะไรแบบนี้มันดูไม่เหมาะสมลั่นควรออกมาขอโทษสังคมเร็วไวและตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างจ๊ะพังคาบ้านนะครับท่านผู้ชมทัวร์ลงยับเยินอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรฉะนั้น add ไลน์ Nut View ช็อปสั่งซื้อสินค้าเข้ามาดีกว่าครับท่านจะได้มีอะไรทำหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สักเล็กน้อยถึงปานกลางขอจบแถลงไขไปก่อนสวัสดีครับท่าน